นะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบบินตัวนี้แท่นไม้ชุดใหม่ครับหนากว่าเดิมนะครับเป็นไม้หกมิลครับ มอเตอร์ชุดไฟเป็น หนึ่งพันสี่ร้อย เค วี นะครับ อันนี้ลมค่อนข้างแรงครับ นะครับลมแรงครับไม่เดินเลยครับ นกอินทรีฮอปอยู่กับพื้นเลยครับอยู่กับที่เลยครับ ครับลมแรงคันเร่งตามลมเร่งเครื่องครับ ตบเลี้ยว ลมมาแล้ว โอ้โห ลงจอดอย่างนิ่มนวลครับ